สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะปลูกยิมโนนะคะ เราก็จะรองด้วย กาบมะพร้าวสับ แล้วก็ตักดินใส่นะคะ ใส่ดินเข้าไป ปุ๋ยนะคะสักประมาณ 6 เม็ด แล้วก็กันเพี้ย คือสตาร์กันจีนะคะ คนให้เข้ากัน ต่อจากนั้นนะคะ ก็จะแหวะตรงกลางส่วนนี้นะคะ รากเนี่ยบางคนเขาก็จะตัดนะคะแต่ดิฉันก็ไม่รอแห้งนะคะ เคย ซื้อต้นแบบนี้มานะคะแบบรากแห้งมากมาปลูกแล้วมัน ไม่รอดนะคะ ก็เลย เน้นสดๆเปียกๆเราจับอย่างเงี้ยนะคะเอียงแล้วก็ใส่ดินเข้าไป นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยกด ดินเบาๆนะคะกดลงไป ดิฉันชอบปลูกให้ส่วนนี้สูงนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเราก็ จะ โรยหินนะคะ อาจจะมอมแมมนิดนึง หินเราก็เหลือไม่ค่อยเยอะ ส่วนต้นที่เหลืออาจจะไม่ได้โรยนะคะ ตรงนี้เป็นหินที่เหลือเศษเล็กเศษน้อยเอามารวมกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะรดน้ำ ถ้าในการปลูกครั้งแรกก็ จะใช้วิธีการจุ่มก่อนนะคะ แล้วก็ไว้ในที่แดดรำไรก่อน สักประมาณ คือเขามีรากอะไรอยู่แล้วนะคะ สักประมาณ2อาทิตย์ ฉันก็จะเอาไว้ในแดดปกตินะคะ เมื่อครบ7วันนะคะ ก็จะรดน้ำ โดยปกติจะใช้บัวรดน้ำรดจากข้างบนนะคะ ก็รดจนชุ่มให้น้ำหยดลงก้นกระถางแบบนี้นะคะ แต่เราจะรดทุก7วันนะคะ ที่รดเป็นประจำก็คือทุกวันอาทิตย์ เพื่อไม่ให้ตัวเอง สับสนนะคะ แล้วก็เป็นวันหยุด จะได้มีเวลาดูแลนะคะ เสร็จเป็นหนึ่งต้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ